มีรถเข้ามาใหม่นะครับ เป็นตัว Honda CRV นะครับ ปี 2016 ตัว 2.4 2.0 E 4WD นะครับ สีเต็มนะ กุญแจมีให้ 2 ดอกนะครับ ภายในสวยอยู่ มาดูสีข้างนอกก่อนนะครับ การันตีรถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะ เม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบ อันนี้เม็ดอาร์คตรงฝั่งประตูคนขับนะครับ ฝั่งคนนั่ง หน้าซ้ายนะครับ สีสวยสีเต็ม เม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบนะครับ สีสวยนะ สีเต็มเป็นเครื่องยนต์ 2,000 นะครับ ภาษีไม่ขาดต่อ ลองดูสี แล้วก็ ในส่วนของเลขไมล์นะครับ ประมาณ 99,000 นะ ไมล์แท้นะครับ เม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบ ภายในเบาะสวยอยู่ เบาะสวยนะครับ เบาะสวย ภายในสวยแล้วก็ดูหลังขวาอีกทีหนึง นะ เม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบนะ ฝาท้าย เดิมแน่นอน น็อตฝาท้ายไม่เคยถอดไม่เคยไขนะครับ ล้อยางอะไหล่มีนะครับ แล้วก็ในส่วนของยาแนวอะไรอยู่ครบ ซ้ายขวา รถเพิ่งเข้ามา ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 9,000 นะครับ อยู่ที่เครดิตลูกค้า สีเต็ม เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน เดี๋ยวเราสตาร์ทรถกันก่อน 99,000 นะครับ ขับปกติ ช่วงล่างปกติ ยางแท่นเครื่องปกติ ไม่มีเครื่องสั่นนะครับ มันเดินนิ่งๆเลย 99,000 กิโล ห้องเครื่องของ Honda CRV นะครับ ก็ น็อตฝากระโปรงเดิมอยู่นะ แล้วก็ ซุ้มโช้คเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเดิม ยาแนวอะไรเดิมนะครับ ความร้อนปกติ ฝากระโปรงเดิมนะครับ เดิมอยู่ รถสวยนะครับ รถคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอน ก็ออกรถฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 9,000 นะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถ จัดเต็มได้เลย